สวัสดีครับอยู่กับช่องม่อน Wy มื้อนี้ก็มีคนถามหลายเนาะว่า ผู้ใดอยู่เนี่ยออกเนี่ยคิมไปไสคิมกลับบ้านบ่ไอ้แบงกลับบ้านไป ไอ้ผู้ไปไส กะสิให้มารายงานตัวทีละคนดีกว่าเนาะเอาแบบฮาๆดีบ่ เพราะว่ากะเบิ่งเอาเพราะว่าบางเที่ยกะตอบบ่เบิดเนาะครับเนาะคอมเมนต์มันหลายก็ตอบบ่เบิด เพราะว่า แต่ว่าแชทแชทก็พอแฮงแล้ว ลูกหนี้ทวงครับ ตอบบ่ไหว <laughs> บ่แม่นคนทักหลายดอกสิให้รายงานทีละตัวแบบฮาๆเลยอืม
ทีละคน
ทีละคน <laughs> โอ้จับมือแน่โอ้รับมุก โอ้เอ้ย <laughs> รับมุกไว้ไว้ โอ้แก้วแก้วเปิดคณะสามชาได้ เอา
มันดีไหม
เอา ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเรานำเด้อครับ เด้อ เอาไปพบกับคนแรกกันเลย นายสายัน
มาครับ
โอ้ มาอยู่เนาะ
อยู่ครับ
อยู่ครับ อยู่น้ำกัน มีคำคมบ่ มีคำคมบ่
มีของผมอยู่ครับ
อ้าว ว่าจังไง
ถึงสิแก่ก็มีหัวใจอยู่ครับ
เว้ย ผู้สาวสิบ่ติดซะบ่วันนี้ โอ้เอาแก้วแก้วแก้ว เอาเดี๋ยวมาเบิ่งคนต่อไป เช็คชื่อกันมื้อนี้พิมพ์หลวง
ออกมาครับผม มาพร้อม
เนี่ย
เออตาปลากระป๋องสามแม่ครัวครับผมกำลังผัดกะเพราครับอร่อยอร่อยครับยามเที่ยงครับมามามาครับผม
เอาโปรโมทชื่อไหม
มีคำคมบ่นี่
เมื่อคำคมนะครับรักจริงไม่มีในโลกหรอกมีแต่ความหลอกลวงครับผมแค่นี้ละ
เบอ เอาเอา
ครับผม
ไอ้ผู้
มาครับ
โอ้มีคำคมน้ำเขาอยู่วะ
บ่ได้เฮ็ดแซ่บแต่กับข้าวเด้อ
อ่า
อย่างอื่นก็เฮ็ดแซ่บคือกัน
เว้ยคุยบ่นี่คุยบ่
บ่บ่ได้คุย
เอ
แค่บอแค่บอ้
ย
บ่ได้คุยแล้ว
มี ผักกะเพราอยู่ครับผักกะเพราปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาเพิ่นว่าปลากระป๋องปลากระป๋อง <laughs> คนหลอกหลอกบ่ได้ เอาโอเล่
มาครับ
ปูยังอยู่
ยังอยู่ครับ
เป็นยังไง มีคำคมไหมเหมือนเขาไหม
ยัง คำคม
อ่า
เอ่อ เอ่อวันนี้ทำน้ำพริก
อืมน้ำพริกแล้วอย่างอื่นพริกไหม
ก็มีพริกบ้างไม่พริกบ้างครับ
ตามส
ตะแคงบ้างคว่ำบ้าง
ตามสถานการณ์
อ่าแล้วแต่
<laughs>
แล้วแต่สถานการณ์
โอ้มาทานมาทาน เอา โอ้
ไว้
สวัสดีคร
ยายั
บ
มีแต่คนถามคนนั้นคนนี้อยู่บ่ยายอินดีอยู่บ่นี่
เจ้าสิไปไสนี่
อยู่
สิไปไสนี่
ห่วยหันสิไปในตัวในเมืองในนามันบ่มีข้าวกิน
โอ้
พี่
เออ
ไปกับไผนี่
ไปผู้เดียว
นึกว่าสิหนีกลับบ้าน
ว่าแม่นสิหนีออกจากค่ายแล้ว
<laughs> บ่หนีจากค่าย เขาบ่ให้หนี
โอ้
เน่เน่ว้าเขาท่ายดี
สวยบ่
มื้อนี้หลานบ่อยู่บ่คือไปได้
บ่บ่บอกหลานล่ะให้ไปหาผู้ใหม่ซะก่อน
อ่า
มื้อนี้ให้ยายไปซะก่อนว่าซั่น
ไปไหน
เที่ยวไปเที่ยว
จะต้องไปเที่ยว
โอ้โห
จัดเต็มจัดเต็มวันนี้
เต็ม
แม่นนับผู้บ่าวไว้บ่
<laughs> บักห่า
ฮะ
บักห่านี่ก่อนหมู่
จัดเต็มเลยอ่ะ
โอ้
ผู้ใดมาเข้าฝันก่อนแต่งชุดนี่
โอ้แล้วแล้วแต่งสิได้แล้ว
มา
โอ้ แต่งเพื่อได้
เอาเอาไปไป หาผู้บ่าวคักๆนี่เนาะ
เอาเป็นเป็นคิตตี้
ของเขาอะ
เป็นจั่งใดนะยันหุงข้าวเจ้า เป็นจั่งใด ปั่นบ่
ดีอยู่ครับ
ลองปั่นมึงดูสงสัยว่ามันปั่นได้บ่ลองปั่นเบิ่ง
ปั่นคือข้าวเหนียวได้บ่เพราะว่า
ปั่นเบิ่งปั่นได้อยู่บ่
หุงข้าวเจ้า
บ่ได้บ่ได้
ตามแบบ
แต่ว่าเคยแต่หุงนะบ่เห็นเขานึ่งใส่หัวแนวนี้
ครับมันบ่มีมันบ่มีไอ้หม้อมันบ่มีหม้อเราก็ใช้วิธี
สิได้เฮ็ดแบบนี้แล้วบาดนี้
โบราณ ครับกินข้าวปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่าครับ
บ่ต้องซื้อข้าวบ่ต้องซื้อหม้อหุงข้าวก็ได้นะแบบนี้
กับไข่เจียว กับพี่โอเล่ชอบเลยเนาะไม่ได้กินข้าวสวยนานแล้ว
อืมไม่กินข้าวสวยนะครับ
มาอยู่นี่กินแต่ข้าวเหนียว
เหนียวก็
มันมีปลากระป๋องที่อร่อยกว่าโรซ่านะ
กระป๋องอะไรครับพี่
ปลากระป๋องที่อร่อยกว่า โรซ่าก็คือปลากระป๋องรูซ่า
หืม
รูซ่า
ลูซ่าอืมเอ้า
ปลา ปลากระป๋องรูซ่าไงพวก
เพื่อนเครียดด้วยเดี๋ยวนี้เล่นมุกก็เพื่อนเครียดด้วยเลย
ฮะ เกลียด <laughs> พวกเรากิน กินไม่ออกเหมือนกินไม่ออก
พี่ภูกำลังจะซดข้าวนี่เบรกเลยเมื่อกี้เนี่ย
สิได้ สิได้ไป เอาข้าวหวดหนึ่งหนึ่งข้าวเจ้า
เอาก็โร ซ่าเนาะ
นี่อยู่
อันนี้รู
มี
กับครับมีคิมมีอัน
ซ่า
ปลาป๋องลูซี่ไง
นี้ภูนี่แหละครับน้ำกันเพราะว่า
เออรู้ <laughs> ปลากระป๋องรูซี่
กรมกับแบน กรมกับแบนไปธุระเนาะครับ
เขาขายอยู่ร้านไหนพี่ลูซี่
เฮ้ยปลากระป๋องรูซี่
พาผมไปซื้อหน่อยดิ
<laughs> นี่กับไอ้แบน
เผื่อผมจะได้ไปซี่ด้วย
กรมแบนไป
มีมีมีแต่นั่นน่ะจิ๋มกระป๋อง
เอ้ยเผื่อผมจะได้ไปซื้อปลากระป๋อง
กรมแบนไปธุระนะครับบ่ได้บ่ได้กินมากินข้าวนำ พาไอ้ เอกเอก ไป
เด็ก
หืไป boxing พาเอกไป boxing
ไปบิน
สนามดาวอังคาร
เอ๊ะไปบิน
ครับกินข้าวครับโอ้แซ่บง่ายๆจังซี่แหละครับอยู่นำกัน
สนามดาวอังคาร
ถ้าถ้าเรียกว่าตีแบบนั้นไม่ได้ก็บอกว่าปลาเค้กไปตีจริง
<laughs>
<laughs> ถ้าแบบนั้น เดี๋ยวโดน
อืม ข้าวนิ่มดีว่ะหุงแบบนี้เนาะ
เหมือนเราเรา
นิ่มดีเนาะ
เราขายของออนไลน์
อร่อย
แต่
ใน
ไหมนะยัน
กี้บ่ บ่มีหม้อหุงข้าว
อืม
เอา ข้าวเจ้าไว้ก็บ่ได้หุงกินจักเทื่อ
อืม
จนแม่เอาให้หม้อจั่งได้ไปหุงกิน
ครับครับ
บ่ฮู้
บ่รู้แม่แม่จะให้เดะจั่งได้หุงกิน
เนี่ย
อ๋อ
ผมมีข้าวเจ้าอยู่อยู่เรือนแต่ว่าผมบ่
บ่ฮู้บ่
สมัยตะกี้ผมก็เห็นยายผมหุงอยู่
มีหม้อ ผมบ่มีหม้อผมเลยบ่ได้หุงแม่ว่าเอ้ากูฉันซื้อให้แม่ได้ซื้อให้ผมเดะ
ยายมักหุงแต่เด้แบบนี้สมัยก่อน แต่ว่าใส่หม้อแล้วว่า
ใช่หมอเขาก็ลิ้นน้ำบอก
แม่น
น้ำมันก็กินได้เด้
น้ำมันล่ะผมมักไปกินแต่น้อยเอาน้ำตาลใส่นิดนึง
น้ำเขาเคยกินน้ำเขาบ่เจ้า
เห็นเคยยังหนอเคย
ไงมาปานนี้เคยกินน้ำเขาบ่
เคยไปภูอยู่เห็นเขาเอาข้าวเหนียวเฮ็ดจั่งใดน้อเขาใส่หม้อนี่ใส่หม้อน้อยเขาเอาไปข้างไฟแล้วเขาก็ยกน้ำออก
อืม
อืมนั่นแหละ
มันเป็นก็เป็นข้าวเหนียวคือนึ่งนี่เดะ
เขาหุ
ครับครับ
ไปภูเห็นเขาเฮ็ดให้กินไปอยู่หลังภูเขาจะหม้อไปเนาะ
โอ้แซ่บ
ผมผมไปที่
บ่ได้มาได้หยังเดะ
ผมไปที่
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดผัดปลากระป๋องเป็นจั่งใดเคยกินน่ะบักม่อนบ่เคยกินน่ะม่อนว่า
หือ
ม่อนว่าบ่เคยกินไอ้ผัดกะเพราปลากระป๋อง
บ่ค่อยได้กิน
บ่ค่อยได้กิน
ปกติผมกินแต่อาหารแบบอาหารทะเลไปซั้น ข้าวกับเกลือข้าวกับน้ำปลาไป
ผมผมไปเที่ยวลาวไปกิน
อืม
มันมีกระป๋องใหญ่กว่า ปลากระป๋อง
ครับ
เขาเรียกปลากระเป๋ง
ปลากระแป้ง
ปลากระป๋อง
สองมุกแล้วได้กินยาคักไอ้ผัวมื้อนี้ปวดหัว
มาแต่
สองมุกแล้ว
มาแต่ไส
ปลากระเป๋ง
เอาให้ให้แก้ตัวอีกมุกหนึ่งเอา
อีก
อ๋อ
สองมุกแล้วตามไม่ทัน
ครับ
เอ้า
มันจำมาหั่น
ก็นี่ไง
บ่กล้าเล่น
ปลากระป๋องไงไปไปทางลาวอ่ะ
อืม อืม อืม
ไปกินปลากระป๋องก็บอกว่ามีกระป๋องใหญ่กว่า
อา
เราก็ถามว่าเอ้ามันมีอีกเหรอที่ใหญ่กว่าปลากระป๋องเนี่ยเขาบอกว่าปลาปลากระแป๋งไง
อืม มันไม่ใช่อืมอะไรใหญ่กว่าปลากระป๋องใช่ไหม
อ่าใช่
อันนี้ปลากระแป๋งมันเล็ก
ปาก
ยังเล็กอีก
ผมนี่ฟังดู
กระแป๋งก็เล็กกระแป๋งก็ใหญ่
ยังเล็กอีกเหรอ
อะไรใหญ่กว่าปลากระป๋อง ฟังนะ
อ๋อ
ปลากระป๋องนั่นใหญ่กว่าแล้วปลากระแป๋งมันเล็กกว่านี่
อ๋อปลากระป๋องเอา แล้วต้องนู้ด้วยนะแบบต้องแบบโยเร่ด้วยอร่อย
<laughs>
อร่อย
โอ้ยเอาละพี่น้องเพิ่นสิเครียดนำเราว่ะ
อะไรใหญ่กว่าก็ต้อง อะไรใหญ่กว่าปลากระป๋อง
ซ้ำเขาเว้าเพิงนี่แหล้วเนาะ
ต้องกับ
ภาษาใดมันเสียงดังเนาะ
กระโปง
ดัง
ภาษาไทยภาษากลางภาษา
ดังพ้นเลยไอ้
กระโปงกล้วยเนี่ย
อะไรนะ
โยเร่
อะไรนะพี่
อะไรนะ
พี่เล่พูดใหม่ดิผมไม่ได้ยินอ่ะผมลืมฟังมุกอะไรนะ
มุกอะไรนะตะกี้เนี่ย
พูดดิ
อะไรอะไรใหญ่กว่าปลากระป๋องอะ
อา อะไร
กระกระโปงวิฟู
<laughs>
ใหญ่กว่าไหม
เออได้อยู่ได้อยู่
ใหญ่กว่าบ่
เดี๋ยว เอฟ ซีก็จะให้ผมโชว์อะไรยุ่งนะพี่โอ้เบามันได้จังไหนวะ
ใหญ่กว่าบ่
ใหญ่
เบามาถามเอาเลยเดี๋ยวนี้ ก็หลาย แย่อยู่
มามามาแบบไหนมาแบบไหน
มาจากไหนอีก
มื้อนี้เห็นคิมกินข้าวได้ก็ดีใจนำอยู่
ว่าจะไข่ครับไข่ว่าจะฟืนครับคืน
แม่นบ่
ว่านี่มันไม่ยังไรครับเป็นไข่ครับผมว่านี่ครับ
ไข่ ไข่เบี้ยลังเนาะ
มันไม่ไข่แล้วครับไข่ใจเนี่ยครับ
เออ
วานไข้ครับเมื่อวาน
ค่ำคืนคืนหลอกลวงครับผม
เมื่อวานไข้ทั้งวันครับคิม
เจอ เจอเอมมี่ร้อยจูบเข้าไปฮัลโหลกินฮอดแต่เอมมี่เอมมี่ร้อยจูบก็เลยเปลี่ยนเป็นคิมร้อยจูบเพิ่นว่า โละ
เดี๋ยวผมจะไปหาน้องออยแล้ว
คิมร้อยจูบเจอเอมมี่ตื่นไปตื่นเช้าก็มาแดงเบิดน่ะ
จักเป็นอีหยังดิ
เอาๆสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวสิกินบ่ทันหมู่ว่ะแจ่วยังบ่มีอยู่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผม